อ๋อเก่งจังเลย เอากินนมนมตั้งใจกิน กินนมนมก่อน แพนด้าจ๋า กินนมดีๆ ลูกกินนมดีๆค่ะ ไหนนมลูกอยู่ไหน กินดีๆค่ะ อ๋อกินดีๆเก่ง เอาไม่เล่น